ประเด็นแรกครับประเด็นกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ ก็ยังมาเปิดเผยข้อมูลนะครับรวมถึงการสนับสนุนของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ยังอ้างว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ยได้ส่งคนไปทาบทาม ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ทางพันตำรวจโททักษิณเองก็ได้ให้ตัวแทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพานทองแท้ชินวัตรได้ปฏิเสธไปแล้วรวมถึงท่าน นักฝ่ายกฎหมายประจำตัวท่านคือท่านนพดลก็ปฏิเสธ รัฐบาลโดยเฉพาะผู้นำรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ออกมาปฏิเสธรวมถึงพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งในฐานะที่เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยผมก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มี คนไปติดต่อนายสุเทพ รวมถึงแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ให้มาร่วมรัฐบาลรวมถึงจะยกตำแหน่งรัฐมนตรีเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้าน ร่างกฎหมายไม่ต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงร่างพรบปรองดองรวมถึงต้านรัฐบาล ลักษณะของนายสุเทพยังมีการเคลื่อนไหว ให้สัมภาษณ์ เหมือนลักษณะเป็นเกมการเมือง แล้วต้องการที่จะ เสี่ยม เพื่อให้ ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับพันตำรวจโททักษิณเนี่ยแตกแยกกับคนเสื้อแดง เรื่องนี้เราเห็นว่าเป็นเกมการเมืองอย่างชัดเจนซึ่งวันนี้ ผมว่าคนที่ ออกมาพูดอย่างนายสุเทพเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่เป็นอดีตรองนายกฝ่ายความมั่นคงและเป็นแกนนำพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ ความน่าเชื่อถือไม่มีครับ ซึ่งใครเชื่อนายสุเทพต่อไปก็บ้าแล้ว ลักษณะนายสุเทพเคยกล่าวลักษณะอย่างนี้มาโดยตลอดแต่ไม่มีการ ออกมาเปิดเผยรายชื่อ หนึ่งชายสองหญิงว่าเป็นใคร ซึ่งผมคิดว่านายสุเทพเนี่ยน่าจะจินตนาการและละเมอไปเองเพราะเรื่องหนึ่งหญิงสองชายหรือหนึ่งชายสองหญิงเนี่ยใน พรรคนายสุเทพเนี่ยก็จะมีเรื่องอย่างนี้โดยตลอดแล้วมาโยงกับเรื่องการเมืองในลักษณะที่บอกว่าไปทาบทามให้ร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งเรื่องนี้ ผมขอท้าครับ คุณสุเทพและคุณอภิสิทธิ์ ถ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับระหว่างที่ฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยในกำลังรวบรวมหลักฐาน และจะดำเนินการฟ้อง ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326ประกอบ328เนี่ย ผมขอท้าครับ ให้คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพเนี่ย ไปสาบานที่วัดพระแก้วว่ามีเรื่องนี้จริงหรือไม่มันจะได้จบครับเอาสังคมไทยความเชื่อเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ตั้งนะครับเพราะวันนี้เรามองว่าสิ่งที่นายสุเทพทำเนี่ยนะครับมันหมดความน่าเชื่อถือตั้งแต่ บริหารประเทศ ร่วมกับคุณอภิสิทธิ์จนเกิดความผิดพลาดคนตาย98ศพเจ็บ 2,000 กว่าคุณสุเทพบอกว่าเป็นชายชุดดำ สุดท้ายก็จับไม่ได้ แล้วก็โยนกันว่าเป็นเรื่องของ คนเสื้อแดงฆ่ากันเอง แล้วโยนบาปไปยังคนเสื้อแดงวันนี้คือความน่าเชื่อถือคุณสุเทพหมดแล้ว ผมจึงท้าวันนี้นะครับเรื่องนี้ควรจะจบได้แล้วแล้วควรไปทำเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์นะครับ และผมเชื่อว่าขณะนี้เนี่ย ทางรองรวบรวมหลักฐานก็คงจะดำเนินการที่จะเอาผิดต่อไปเพราะเรื่องนี้ถ้าทำเป็นผลเสียกับทางพรรคเพื่อไทยรวมถึงรัฐบาลด้วยนะครับในลักษณะที่ ไปกล่าวอ้างว่ามีการทาบทามเพื่อให้เกิดรัฐบาลแห่งชาติประชาชนสับสนครับวันนี้สมาชิกพรรคก็ถามกันมาเยอะว่า จะมีการร่วมรัฐบาลจริงหรือไม่ซึ่งเราขอปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เป็นความจริงและเป็นไปไม่ได้ เพราะการที่จะให้พรรคเพื่อไทยไปร่วมกับประชาธิปัตย์นั้นผมบอกว่าชาติหน้าตอนบ่ายๆยังเป็นไปไม่ได้เลยครับอย่าว่าแต่ชาตินี้ เพราะนโยบายต่างกันนะครับอุดมการณ์ทางการเมืองต่างกัน ก็ร่วมกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณสุเทพกับคุณอภิสิทธิ์พร้อมนะครับพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าเจอกันที่วัดพระแก้วครับนัดมาเลยตอนไหนเวลาไหนนะครับไปสาบานกัน ผมจะเชิญแกนนำพรรคเพื่อไทยไปด้วย ร่วมกับแกนนำพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ เพื่อสังคมไทยจะได้เห็นนะครับก่อนที่ความรับผิดชอบทางกฎหมายจะ เรื่องที่สองครับเป็นกรณีที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ ได้ เตรียมที่จะ ยื่นถอนประกันนะครับ โดยไปบี้เพื่อถอนประกัน รัฐมนตรีช่วยณัฐวุฒิใสเกลือกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ และคุณยศวริชชูกล่อมหรือคุณเจ๋งดอกจิกเนี่ย ซึ่ง ได้รับการประกันตัวออกมา โดย คุณพรรคประชาธิปัตย์ได้มอบให้นายวิรัตกัลยาศิริฝ่ายกฎหมายเนี่ย เพื่อไปยื่นคำร้อง ต่อ กระบวนการยุติธรรมซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้นะครับซึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ก็สามารถทำได้แต่มันไม่เหมาะสมนะครับ เพราะการกล่าวอ้างว่า ทั้งสามท่านเนี่ย ได้ออกมาตั้งเวที และก็ไม่ปฏิบัติตาม ในเรื่องกรณีที่ กระบวนการยุติธรรมให้การประกันตัวมาเนี่ยผมถามว่าเหตุเนี่ยมันก็เกิดจาก คืออย่าดูที่ผลนะครับดูที่เหตุก่อน เพราะพรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งเวที รวมถึงการกล่าวโจมตี ว่าพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยคุณณัฐวุฒิก็มีส่วนได้เสียในการยื่นร่างพรบปรองดอง นะครับรวมถึง เซ็นชื่อเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย แล้วทางคุณวิรัต และทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ไปยื่นคำร้อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นการล้มล้างการปกครองในระบบประชาธิปไตยส่งผลต่อให้มีการเอาผิดกับสสรวมทั้งให้ยุบพรรคการเมืองเนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่า ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ไปตั้งเวทีรวมทั้งมีการยื่นคำร้องนะครับทั้งสามท่านก็ไม่ออกมาขึ้นเวที นี่คือสิ่งที่เราอยากให้เห็นความไม่เป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ ว่าทำได้หมดนะครับ แพ้เลือกตั้งแพ้โหวตในสภาผลนอกสภาก็ใช้เกมลักษณะอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะ นายอภิสิทธิ์เองเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และผู้นำฝ่ายค้านต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมก็ดำเนินการ อย่าลักษณะน่าจะเข้าไปกดดันหรือ ไปทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับ ซึ่งประชาชนจะมองว่าเป็นการถูกกดดันนะโดยไปยื่น ถอนประกันเนี่ยมันไม่ใช่ ลักษณะของคนที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา นะครับวันนี้เราจึงอยากจะมองว่าเรื่องนี้มันแค่ประเด็นการเมืองหรือเกมการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น เพราะขณะนี้กระบวนการยุติธรรมก็ดำเนินการในการตรวจสอบ เรื่องที่สามเนี่ย เป็นเรื่องที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโดยเฉพาะนายถาวรเสนเนียม ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจะมีการตรวจสอบ และเอาผิดรัฐบาลในกรณีที่ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะมีการพิจารณาเพื่อให้นาซาเนี่ย ได้ใช้สนามบินอู่ตะเภา โดยเฉพาะทาง อเมริกาเนี่ยขอใช้สนามบินอู่ตะเภา ซึ่งเรื่องนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็มีการประชุมกันและจะนำเข้าสู่ครม.ว่าเรื่องนี้ต้องเข้า ขอความเห็นชอบ จากรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ซึ่งผมอยากให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ทบทวนบทบาทตัวเองอย่าความจำสั้น กรณีการให้สัมภาษณ์ได้ชัดเจนว่าเรื่องนี้ มันเป็นมาตั้งแต่รัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ ซึ่งคุณกสิทธิ์พิรมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนเนี่ย ว่า ตัวเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คือเป็นอดีตนะครับ ว่าโครงการที่สหรัฐขอใช้สนามบินอู่ตะเภาที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยเริ่มตั้งแต่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้คุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านและพลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอย่าความจำสั้น ว่าเรื่องนี้นะครับเคยเสนอผ่านนายกสิทธิ์มาแล้วก็เสนอตั้งแต่รัฐบาลประชาธิปัตย์ ที่เสนอแล้วรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองที่เสนอไปยังนางฮิลลารีคลินตัน รัฐมนตรีต่างประเทศและพูดคุยกับนายบันคีมูลเลขาธิการ UN รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะใช้สนามบินอู่ตะเภาเป็นศูนย์กลางระหว่างประเทศในการกู้ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในภูมิภาคโดยมีวัตถุประสงค์หลักเนี่ย3 ข้อ คือ 1 ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ไทยสหรัฐรวมทั้งมิตรประเทศอื่นๆ 2 เป็นโกดังเก็บอุปกรณ์รวมทั้งอาหารโดยจะมีการพัฒนาอาหารที่ใช้ในกรณีฉุกเฉิน อันที่3เตรียมความพร้อมปฏิบัติการภายใน24ชั่วโมงเมื่อเกิดภัยพิบัติในภูมิภาคเรื่องนี้ทำต่อเนื่องมาหลายปี เห็นไหมครับ นี่คือคำสัมภาษณ์ ของนายกสิทธิ์ ภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ และปัจจุบันเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ผมถามว่านี่คือความจำสั้นหรือเปล่าที่วันนี้รัฐบาลที่แล้วนะครับ ได้ขี้ไว้ ผู้ภาษาคำไทยแล้วรัฐบาลชุดนี้มาตามล้างตามเช็ดให้ แล้ววันนี้ยังมาตรวจสอบ บอกว่าจะเอาผิดแล้วจะยื่นมีการตรวจสอบหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจอีกผมถามว่านี่คือสังคมไทยนะวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ ค้านทุกเรื่องครับ โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านค้านไม่ลืมหูลืมตาค้านไม่ลืมว่านี่คือนโยบายตัวเอง และเป็นการประสานตั้งแต่รัฐบาลของนายอภิสิทธิ์โดยนายกสิทธิ์เนี่ย ได้บอกว่าเรื่องนี้ รัฐบาลประชาธิปัตย์เสนอไปยังนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศและได้พูดคุยกับนายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติหรือเลขาธิการ UN เนี่ย เรื่องบันไดดำเนินการต่อเนื่องมา วันนี้นะครับผมอยากให้ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เลิกค้านหันมามองตรงที่ผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนกันบ้างวันนี้นานาชาติ ประเทศเพื่อนบ้านเขาเข้าใจครับแต่พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและ สมาชิกพรรคเนี่ยแกล้งโง่ ไม่เข้าใจ ทั้งที่ตัวเองเคยทำไว้นะครับ วันนี้จึงบอกว่าการที่รัฐบาลจะนำเสนอเรื่องนี้ เข้า ที่ประชุมครม.เนี่ยทางฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าเรื่องนี้ เป็น ครับแล้วก็เรื่องต่อมาครับกรณีที่ทางพรรคเพื่อไทยได้รับเรื่องร้องเรียนเป็นจำนวนมากครับกรณีเรื่องการ มีโต๊ะพนันบอล โต๊ะพนันยูโรนะครับรวมทั้งการพนันผ่านออนไลน์ต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าขณะนี้เนี่ย ผู้ปกครองเองรวมทั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยร้องผ่านมาทั้งกรุงเทพปริมณฑลรวมทั้งต่างจังหวัดเราจึงอยากให้มีการกวดขันเรื่องนี้โดยจะทำหนังสือถึงท่านรองนายกเฉลิมอยู่บำรุงซึ่งดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะได้ดำเนินการในการที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้กวดขันนะครับเพราะการพนันในปัจจุบันเนี่ยมีความ ก้าวหน้าไปเยอะปัญหาต่างๆหลังจากที่ ฟุตบอลจบนะครับ แต่อาชญากรรมหรือเกมยังไม่จบเพราะมันมีปัญหาเรื่องการเป็นหนี้สินพนันและก็มีปัญหาเรื่องผู้ปกครองก็เดือดร้อนเกิดกรณีที่มีเรื่อง การเขาเรียกว่าติดหนี้พนันบอลต้องไปก่ออาชญากรรมนี่จะเป็นปัญหาต่อมาซึ่งวันนี้เราถือว่าตัดไฟแต่ต้นลมนะครับต้องไปแก้ต้นเหตุก็ต้องมีการดำเนินการเรื่อง พนันฟุตบอลยูโรเนี่ยอย่างเป็นลักษณะที่เป็นบูรณาการอย่างจริงจังนะครับซึ่งวันนี้ก็ร้องกันอย่างมาต่อเนื่องนะครับ วันนี้คงจะมีแค่นี้ครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวยื่นเอกสารนะครับ